สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ กระทรวงมหาดไทยออกมาตรการอำนวยความสะดวกช่วงเทศกาลสงกรานต์ภายใต้ชื่อสติวินัยน้ำใจ ปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณี ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนได้เดินทางสัญจรอย่างปลอดภัย และมีความสุขในช่วงเทศกาลทั้งนี้เน้นย้ำการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด จริงจัง และควบคุมการประพฤติในการเสี่ยงความเร็ว ดื่มสุรา ไม่สวมนิรภัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเจ้าภาพ บูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญประชาชนทั่วไป ส่งผลงานเข้าประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แห่งวันพระบรมราชสมภพ รัชกาลที่ เจ็ด ประเภทกวีนิพนธ์และสารคดี ผู้สนใจสามารถส่งผลงานทางไปรษณีย์หรือส่งด้วยตนเองได้ที่ กลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตย และกิจกรรมสภาผู้แทนราษฎร สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ได้ที่ถนนอู่ทองในเขตดุสิต กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ค่ะ วงเล็บมุงซองว่าประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเฉลิมพระเกียรติโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ และ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สอง ห้า สอง สอง ค่ะ มาที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รับสมัครพนักงานเงินรายได้ ประเภทประจำ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนหนึ่งอัตรา วุฒิปริญญาตรี ผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สำนักงานเลขานุการคณะชั้น สาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ปทุมธานีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า หก หก สอง หนึ่ง หก ในวันและเวลาราชการค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าว วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าศึกษาต่อหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณสมบัติ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สายสามัญแผนการเรียนวิทย์คณิต เป็นสตรีโสดอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี มีสัญชาติไทย รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง หก เจ็ด ห้า หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด เจ็ด สอง ในวันและเวลาราชการค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการแล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ